เรื่องในวังสวัสดีค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนค่ะ ตามดอยตามเขาก็ยังไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบทุกวันนี้ แถมการเกษตรในเวลานั้นก็ไม่ได้ปลูกพืชอะไรที่มีประโยชน์มากนัก ชาวกะเหรี่ยงชาวดอยในเวลานั้นก็เน้นไปทางเรื่องของการปลูกฝิ่นเสียเป็นส่วนใหญ่ค่ะ จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านบริเวณนั้น แล้วชีวิตพวกเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ปีพุทธศักราช 2519 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเสด็จกลับมาที่ดอยอินทนนท์อีกครั้ง เพื่อทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเขาที่นี่ ว่ามีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง ทำมาหากินอย่างไร พระองค์ทอดพระเนตรถึงชีวิตความเป็นอยู่ที่แท้จริงของชาวเขาที่ล้วนแต่ยึดอาชีพปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอย แล้วก็ตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายค่ะ และถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติด้วย พระองค์จึงทรงมีพระราชประสงค์ที่จะช่วยเหลือชาวเขาในไทยให้มีพื้นที่ทำกิน อย่างเป็นหลักแหล่ง ส่งเสริมให้หันมาทำการเกษตรแบบถาวร ทดแทนการปลูกฝิ่น ส่งเสริมและถ่ายทอดวิชาความรู้ ด้านเกษตรผสมผสาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวเขาให้กินดีอยู่ดีขึ้น รวมทั้งช่วยลดการตัดไม้ทำลายป่าต้นน้ำ จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้ง สถานีวิจัยโครงการหลวงอินทนนท์ในปีพุทธศักราช 2522 เป็นหนึ่งใน 38 สถานีวิจัยในมูลนิธิโครงการหลวง โครงการส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งได้ดำเนินงานวิจัยด้านไม้ดอก ไม้ประดับ พืชผัก และก็ผลไม้เมืองหนาว จนกระทั่งได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ในปี 2550 ย้อนกลับไปนะคะ เมื่อปี 2517 ชาวบ้านหนองลม แห่งดอยอินทนนท์ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีโอกาสได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าหมู่บ้านแห่งนี้ มีการปลูกต้นกาแฟ ซึ่งได้รับแจกต้นกาแฟมาจากคณะของ UN ให้ชาวบ้านลองปลูกดู จึงมีพระราชประสงค์ที่จะทอดพระเนตรต้นกาแฟดังกล่าว แม้จะต้องเสด็จพระราชดำเนินการเดินเท้าเป็นระยะทางไกลถึง 7 กิโลเมตร พลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรค่ะเล่าไว้ในหนังสือรอยพระยุคลบาท บันทึกความทรงจำของพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ซึ่งความตอนหนึ่งเล่าไว้ว่าในท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่สับสนและวุ่นวายในปลายปีพุทธศักราช 2517 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งมวลเป็นปกติ โดยไม่ทรงหวั่นไหว โดยเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับณตำหนักภูพิงราชนิเวศที่เชียงใหม่ และเสด็จออกเยี่ยมเยียนราษฎรทั้งชาวเขาเผ่าต่างๆกับประชาชนซึ่งอยู่ในที่ราบลุ่มตามที่ทรงปฏิบัติเสมอมาทุกๆปี ครั้งนั้นพระเจ้าอยู่หัวทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง ซึ่งทรงกระทำเช่นนี้เป็นปกติ ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งฝ่าฝุ่นแดงและความลุ่มดอนของถนนในสมัยนั้น ออกเยี่ยมเยียนราษฎรหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2517 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรซึ่งเป็นชาวเขาบนดอยอินทนนท์ และในการเยี่ยมเยียนราษฎรครั้งนี้ก็เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งเยี่ยมเยียนชาวเขาเผ่าม้งที่บ้านขุนกลางตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองแล้วพระองค์และสมเด็จ ก็ยังได้เสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทไปตามไหล่เขาที่สูงบ้างต่ำบ้างเป็นระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรเพื่อทรงเยี่ยมชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงที่บ้านอังกาน้อยและที่บ้านท่าฝั่งเรื่องราวพระราชกรณียกิจในวันนั้นมีมากมายค่ะเรียกว่าทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจไปแล้วก็ยังต้องทรงพระดำเนินไปบนหนทางทุรกันดารด้วย แทนที่จะเสร็จสิ้นภารกิจจากการพระราชทานข้าวของเครื่องใช้ให้ผู้ขาดแคลนบนดอย ยังจะต้องเสด็จไปให้ถึงไร่กาแฟที่เล่าไว้เมื่อสักครู่นี้ด้วยค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นทรงเสด็จพระราชดำเนินทั้งสิ้นเป็นระยะทางถึง 6 กิโลเมตร เพื่อทอดพระเนตรไร่กาแฟที่ไปถึงแล้วมีกาแฟเพียงแค่ต้นเดียวพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรเล่าว่าสิ่งที่ทำให้ผมแทบจะระงับโทสะไว้ไม่ได้นั่นก็คือที่ไร่กาแฟแห่งนั้นมีต้นกาแฟให้พระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรเพียงต้นเดียว ถ้าหากไม่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ด้วยกันผมคงจะทูลต่อว่าท่านพีเสด็จเอาแรงๆเสียแล้วที่เชิญเสด็จพระราชดำเนินและทำให้ทรงเหน็ดเหนื่อยเป็นระยะทางไกลเพื่อกาแฟต้นเดียวเมื่อกลับไปถึงพระตำหนักภูพิงราชนิเวศแล้วให้ระงับความรู้สึกไม่ไหวผมจึงระบายเอากับเพื่อนผู้ร่วมงานทุกคน เหตุผลที่ต้องโมโหมากเป็นพิเศษเพราะวันนั้นเสด็จจากการทอดพระเนตรต้นกาแฟต้นเดียวแล้วพระองค์ยังต้องพระราชดำเนินกลับออกไปยังรถพระที่นั่ง ที่จอดไว้แยกทางขึ้นดอยและต้องทรงขับรถพระที่นั่งเองอีกจนถึงพระตำหนักด้วย พระเจ้าอยู่หัวทรงทราบสาเหตุ จึงมีพระราชกระแสรับสั่งให้เข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า เป็นความจริงหรือที่โกรธท่านพีเสด็จ ผมกราบบังคมทูลตามความจริงว่าเป็นเช่นนั้น พระเจ้าอยู่หัวตรัสถามต่อไปว่า ทราบหรือเปล่าเมื่อก่อนนี้ กะเหรี่ยงที่ดอยอินทนนท์ประกอบอาชีพอะไร ผมกราบบังคมทูลว่า ทราบเกล้าว่ากะเหรี่ยงปลูกฝิ่น พระเจ้าอยู่หัวตรัสด้วยพระสุรเสียงที่เปี่ยมด้วยความเมตตาแล้วก็ไม่ทรงดุว่า แต่ก่อนเขาปลูกฝิ่น เราไปพูดจาชี้แจงชักชวนให้เขามาลองปลูกกาแฟแทน กะเหรี่ยงไม่เคยปลูกกาแฟมาก่อนเลย ที่กาแฟไม่ตายเสียหมด แต่ยังเหลือหนึ่งต้นนั้นต้องถือว่าเป็นความก้าวหน้าของกะเหรี่ยง จึงต้องไปทอดพระเนตรจะได้แนะนำเขาต่อไปได้ว่าทำอย่างไรกาแฟจึงจะเหลืออยู่มากกว่าหนึ่งต้น และทำให้ผมระลึกได้อีกครั้งหนึ่งถึงพระบรมราโชบายที่ไม่โปรดการเร่งรัดพัฒนา แต่โปรดให้ราษฎรเรียนรู้ด้วยตัวเองและพัฒนาตนเอง ปรากฏว่าปีต่อมาราษฎรชาวกะเหรี่ยงดอยอินทนนท์ขายกาแฟได้เป็นเงินต่อไร่ต่อปี สูงกว่าที่เคยขายฝิ่นได้ และนับแต่นั้นมาบรรดาชาวเขาก็ให้ความร่วมมือกันกับภาครัฐ เริ่มต้นปลูกและพัฒนาเมล็ดกาแฟกันอย่างจริงจัง จนทำให้กาแฟของไทยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกดังเช่นทุกวันนี้ แถมยังเป็นการช่วยกำจัดการปลูกฝิ่นในบ้านเรา และสร้างอาชีพให้กับชาวเขาและชาวบ้านสืบไป จึงนับเป็นพระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่สำหรับชาวไทยภูเขาและชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารที่คนไทยทั่วประเทศและทั่วโลกไม่เคยลืมเลือน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำให้ชาวเขามีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ และทำให้ชาวไทยได้ภาคภูมิใจกับกาแฟหอมๆที่ปลูกขึ้นในแผ่นดินไทยของเรา